Spiritual evolution
ในอดีตมีผู้สงสัยว่า
has come from Turkish
หลวงปู่ชาพูดได้เฉพาะภาษาอีสาน
in the century.
แม้แต่ภาษากลางท่านก็ไม่ถนัด ส่วนภาษาอังกฤษท่านพูดไม่ได้เลย แล้วท่านสอนฝรั่งให้เข้าใจในหลักธรรมได้อย่างไร ท่านตอบว่า น้ำฮ้อนก็มี น้ำร้อนก็มี hot water ก็มี มันเป็นแค่ชื่อภายนอก แต่ถ้าเอามือจุ่มลงไป ไม่ต้องใช้ภาษาหรอก คนชาติไหนก็รู้ได้เอง หรือในบางครั้ง ท่านยังตั้งคำถามย้อนกลับว่า ที่บ้านโยมมีสัตว์เลี้ยงไหม อย่างหมา แมว หรือวัวควาย เวลาพูดกับมัน โยมต้องรู้ภาษาของมันด้วยหรือเปล่า ฉะนั้นเคล็ดลับในการสอนของหลวงปู่ชา คือการทำให้ดูมากกว่าการพูดให้ฟัง